สวัสดีนักเรียนชั้นป สี่ นะคะ วันนี้ก็มาเจอครูวิวิชาคณิตศาสตร์ ครูมาแบบใหม่ เพราะว่าเบื่อแบบเก่า ไม่รู้ว่านักเรียนเบื่อไหมแต่ครูก็เบื่อนะ ครูก็เลยมาเจอกับกระดานบ้างแบบนี้บ้าง แล้วก็วันนี้จะมาสอนเรื่องการบวก การบวกโดยที่ไม่มีการทด และเชื่อว่าหลายคนทำได้ หลายคนบวกได้ หลายคนลบได้นะคะ ไปดูกันเลยไม่เสียเวลา เดี๋ยวครูจะให้ดูตัวเลขนี้นะคะ หนึ่งล้าน อ่ะ ดูตรงนี้ก่อน เนาะ ครูขอดูแล้วกัน อืม อันนี้อ่านว่า หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด บวกกับ หกแสนสามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสามสิบสอง เวลาเราเจอบวกแบบนี้ เราก็ตั้งบวกได้เลย วิธีทำ เวลาตั้งต้องตั้งให้ตรงหลัก ต้องตั้งให้ตรงหลักนะคะ เขียนไปก่อน จำนวนแรกมาก่อน หนึ่งล้านสามแสน สองหมื่นหนึ่งพัน ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ของครูจะเป็นการบวกแบบเด็กป.ปลายแล้วนะคะ ดังนั้นไม่มีการเว้นระยะห่างอะไรทั้งสิ้น แล้วก็ใส่จุลภาคมาเลย มันจะได้รู้นะคะ ต่อไปบวก บวกให้เขียนใกล้เคียงกันนะ ไม่ใช่เขียนเว้นบรรทัด เว้นบรรทัดให้มันห่างกันมากไม่ อยู่ใกล้ๆกันเลย ไม่ต้องเว้นบรรทัด หก หกเป็นหลักแสนถูกไหม ก็ต้องตั้งให้ตรงกับหลักแสน ต่อไป สามหมื่นสี่พัน หนึ่งร้อยสามสิบสอง สังเกตหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น หลักแสน ถ้าหลักล้านไม่มีก็ไม่ต้องใส่ แล้วที่สำคัญ ที่สำคัญนะ ไม้บรรทัดที่บ้านมีใช่ไหม ปากกาแดงมีใช่ไหม ขีดด้วยค่ะ อืม หนึ่งเส้น แล้วบวกเลย เจ็ดบวกสอง เก้า สี่สาม เจ็ด ตั้งให้ตรงนะ ห้าหนึ่ง ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หนึ่งบวกสี่เป็นห้า เจอจุลภาคก็ตั้งจุลภาคมาเลยเห็นไหม มันได้ไม่ยาก สอง ห้า สอง สาม ได้ห้า สาม หก สามบวกหกได้เก้า เจอจุลภาคใส่มา แล้วก็ชักหนึ่งลงมา เห็นไหม แบบนี้คือไม่มีการทดเลย แล้ว อย่าลืมที่บ้านมีใช้ ไม่ใช่ขีดมาแล้วไม่ขีดบ้าง หรือไม่ใช้ปากกาแดงขีดบ้างนะคะ ได้จำนวนเท่าไหร่ อ่านพร้อมกัน หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า ตอบตอบ ขีดไป ถ้าคนชำนาญแล้วอ่ะไม้บรรทัดอาจจะไม่ต้องเพราะว่าเราสามารถขีดได้ตรงแต่ป สี่ ต้องใช้ หนึ่งล้าน ดูการเขียนเลขเลขไทยครูสอนตั้งแต่เปิดเทอมแล้วนะเขียนให้มันดีๆห้าแสน ห้าหมื่น อ่ะ ห้าหมื่นห้าพันหกร้อย เจ็ดสิบเก้าจบหนึ่งข้อนี่คือการบวกนะคะต่อไป การลบการลบแบบไม่มีการกระจายการลบแบบไม่ต้องกระจายเลย ตรงนี้ถึงไหม ตรงนี้ถึงเนาะ มาดูโจทย์การลบบ้าง อ๋อโทษทีก่อนที่จะไปการลบมาดูการบวกสามจำนวนบ้าง ครูไม่เขียนโจทย์แบบนี้เลยนะครูขอไปวิธีทำเลย ถ้าเราไปเจอโจทย์แบบนี้ สาม แสนแปดหมื่นสี่พัน โทษทีสาม หมื่นแปดพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด แล้วก็บวกกับ ห้าแสนสองหมื่นหนึ่งพัน สามร้อยยี่สิบเอ็ด แล้วก็บวกกับ เก้าล้าน สามแสนสองหมื่น สองร้อยห้าสิบสี่ ถ้าเป็นการบวกแบบสามหลักสี่หลักสี่จำนวนห้าจำนวนพวกเนี้ย นักเรียน นักเรียนสามารถบวกทีเดียวได้เลยนะแบบนี้จะไม่มีการทดครูขอขีดไม่ต้องใช้ไม้บรรทัดเห็นไหมถ้าชำนาญมันก็ไม่ต้องใช้ไม้บรรทัดก็ได้และบวกให้ตรงตำแหน่งเลยหนึ่งบวกหนึ่งบวกสี่ได้หก สอง สอง ห้าได้เก้า สี่ สาม สองได้เก้าเจอจุลภาคใส่จุลภาค หนึ่ง แปด หนึ่งได้เก้า สาม สอง สองได้เจ็ด ห้า สามได้แปดเจอจุลภาคแล้วก็ใส่เก้าจบ สองเส้นใช้ไม้บรรทัดด้วยนะคะ เสร็จตอบมาตอบ และครูไม่ต้องเขียนละนักเรียนก็ไปเขียนเป็นเลขไทยมา นี่จะเป็นการ บวกแบบถ้าเจอสามตำแหน่งต่อไปเป็นการลบ เป็นการลบนะคะ ครูจะ ลบกระดานนะ มาดูการลบกัน โจทย์แรก การลบแบบนี้ไม่ต้องมีการกระจายนะคะ สี่ ล้านสามแสนสามหมื่นห้าพัน สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ลบ สี่ล้านหนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน สามร้อยสิบห้าเท่ากับสี่เหลี่ยมมาดูการตั้ง มาดูการตั้งนะคะ ก็ตั้งตัวนี้มา สี่ล้านใส่จุลภาค สามแสนสามหมื่นห้าพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด แล้วก็ตรงนี้สี่ล้านอ้าวตั้งหลักล้านให้ตรงกัน หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน สามร้อยสิบห้า ลบ ขีดหนึ่งเส้น แบบนี้ไม่มีการกระจายคือลบได้เลยไม่ต้องยืมนะคะเจ็ดลบห้า สอง สองลบหนึ่ง หนึ่ง สี่ลบสาม หนึ่ง เจอจุลภาคใส่ห้าลบสี่ หนึ่ง สามลบสอง หนึ่ง สามลบหนึ่ง สอง สี่ เหลือศูนย์ ศูนย์ต้องเขียนไหม สี่ลบสี่เหลือศูนย์ ไม่ต้องเขียนนะ จบ จบ สอง แสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หนึ่งร้อยสิบสอง จบหนึ่งข้อ และข้อสุดท้าย และสุดท้าย จะเป็นการลบแบบสามตำแหน่งสามจำนวน เป็นการลบแบบสามจำนวน จำนวนอะไรบ้างครูขอเขียนโจทย์ให้นะ หกล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นหกพัน ห้าร้อยสี่สิบสองลบ สามแสนสี่หมื่นสองพัน ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด และลบ หกล้าน ห้าแสนหนึ่งหมื่นสองพัน สิบ เท่ากับสี่เหลี่ยม การลบจะมาต่อพรวดเดียวเหมือนกันบวกเมื่อกี้ไม่ได้ จับมาคู่แรกก่อน หกล้าน ขอมาเขียนตรงนี้หกล้าน แปดแสนเจ็ดหมื่นหกพัน ห้าร้อยสี่สิบสอง ลบ สามแสนสี่หมื่นสองพัน ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ขีดหนึ่งเส้น ขีดเสมอนะคะให้เรารู้ว่าตัวไหนเป็นตัวตั้งตัวไหนเป็นตัวเอามาลบ สองลบหนึ่งลบกันก่อนได้สอง สี่ลบสองเหลือสอง อ่ะโทษทีสองลบหนึ่งเหลือหนึ่งนะ สี่ลบสอง เหลือสอง ห้าลบห้าเหลือศูนย์ในเนี่ยใส่ได้ถ้าตัวหน้าสุดไม่ต้องใส่หกลบสองเหลือสี่ เจ็ดลบสี่เหลือสาม แปดลบสามเหลือห้าเจอจุลภาคดึงอะไรมาดึงหกลงมาได้มาแล้วค่าแรกคู่แรกได้ออกมาต่อไปต้องลบอีกไหมต้องลบอีกก็เขียนต่อมาได้เลย แต่เราต้องได้ผลตัวนี้ออกมาก่อนนะผลลบคู่แรกออกมาก่อนแล้วก็เขียนตัวที่สามลงไป หกล้านห้าแสน หนึ่งหมื่นสองพัน สิบ แบบนี้ไม่มีการกระจายง่ายไม่ต้องยืมไม่ต้องทด หนึ่งลบศูนย์เหลือหนึ่ง สองลบหนึ่งเหลือ หนึ่ง ศูนย์ลบศูนย์เหลือศูนย์ สี่ลบสองเหลือสอง สามลบหนึ่งเหลือสอง นี่หมดไหมหกสิบห้าหกสิบห้า ห้าลบห้าหกลบหกเหลือศูนย์ดังนั้นตอบ สอง สองหมื่นสองพันสิบเอ็ดนะคะเราก็เขียนเป็นตัว อันนี้ลงไป แล้วก็ไปทำแบบฝึกหัด ไอ้นี้ครูสอนจันทร์อังคารเลยนะ ครูสอนจันทร์อังคารเลยแบบฝึกหัดเรื่องการบวกการลบนะคะแบบฝึกหัดเรื่องการบวกการลบหน้าห้าสิบสามถึงหน้าห้าสิบหกนักเรียนก็ทำในวันจันทร์วันอังคารนี้เลยเดี๋ยวค่อยไปเจอกันอีกทีวัน ถ้าครูจำไม่ผิดก็คือวันพฤหัสนะคะเดี๋ยวค่อยมาเรียนกันอีกทีวันนี้ก็สวัสดีค่ะอย่าลืมใช้วิธีครูไปทำด้วยนะสวัสดีค่ะ